เมื่อกี้เนี่ยสามสิบวิ
อ่ะใส่ถุง ไม่ใส่ถุงด้วยลูก
ดึกๆแม่มันจะเย็น
ใช่ เอาข้างเขา เอาหัวเขาไปเลยว่ะ อันนี้หมื่นหนึ่งเนี่ยหัวเขาบ่ แก้วอีหยังอีก
หมื่นหนึ่งอันนี้เท่าใด
นี่หมื่นหนึ่งนี่หมื่นหนึ่ง
ยังบ่รู้เจ้าสิเอาเท่าใดเขาสินับให้ สิบ
เหลืออีกหมื่นสอง
พ่อบ่เนาะ
สิบสองสามบ่ฮอดบ่ฮอดนะมือบ่ฮอด
บ่ฮอดดอกมือ
เอาสามก็ได้สิบสองสาม หนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นนั่น
หรือสิเอาหมื่นสองก่อน
แม่น
บ่เป็นหยังเอามันจังไดมันก็ได้เฮ็ดทั้งสองพวงอะล่ะ
เออ อันนี้หมื่นก่อนเออ
นี่หมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นอันนี้ไปกันค่อยนับ
เดี๋ยวสิไปขอดหาอยู่ เดี๋ยวมันก็มี
มันก็มาเนาะ
ประมาณ
หนึ่งสอง
หลายลงมาเราเป็นหมื่นแล้วล่ะ
สามสี่ห้า แบงค์ยี่สิบอีกห้าพันนะ ห้าพันสองห้าพันเจ็ด นับไหม
ด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
บ่นับได้ข่อย นับเงินบ่ได้ มันเป็นเชื้อ
แม่กุ้ง
นี่เข้านิ้วมือไม่ได้ อะไร
เว้าพื้นคนอยู่
เว้าก็เว้าตั่ว หาเว้าพื้นคนใส่กล้องเขาเด้อ
เอากล้องมาจอข่อยก็บ่เว้า
บ่แล้ว
เจ้านอนหลับบ่กันดีบ่
เอากล้องมาจอข่อยบ่เว้า
สามเก้าสี่สิบ
มันเป็น
วันนี้สี่สิบ
มันเป็นภาพลวงตาแม่ <laughs>
ตัวจริงเหรอวะ อันนี้แปดพัน
ก็นับแบงค์ยี่สิบใส่อีกนะ
นะ
นับแบงค์ยี่สิบใส่อีก นับแบงค์ซาวใส่อีกสองพัน เฮ็ดอันตัวหมื่นแล้วจะเอาแต่ไปหาหาอีกสองพันสองสองพันสาม
อย่าไปลื้ออีกแม่เดี๋ยวมันหาย
ให้อีกสองพันมันได้หมื่นตัวนั้น
ไปวะ อย่านับไปหาเอา
ร้อยใบก็สองพัน
บัตรที่ไหนบัตร บัตรซีเจ แต่ไม่ได้นอนหอแล้ว หอไหนอ่ะหอที่แม่ เดี๋ยวแม่คืนก็ไปแล้วหอน่ะ ไปนอนบ้าน
อ๋อมันเกิดพี่ออฟนี่หว่าวันเนี้ย ออฟแจกน้ำ
พี่ไม่เอาตังค์
เพราะว่า
หก
นี่
แปด
จ่ายค่าน้ำมัน นั่งรถมาจ่ายค่าน้ำมัน ขอบคุณในการที่เอาบุญมาจะได้มาหาน้อง ปกติจะต้องเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ครับผม
ขับรถไม่เป็น
แปดเจ็ดเก้า สิบแปดหนึ่งแปดสอง
ใช่ ถ้าไปไปศรีสะเกษเดี๋ยวพี่ก็ออกค่า
สามแปดสี่
ขายขาย
แปดเก้าเก้า
กระถินไม่หน่อยก็ให้ให้บุญถึงเด้อ
เก้าสี่เก้าห้า
เพราะว่าตอน
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ร้อย
อ่า
วันนั้นลูกสาวฝากไปช่วยพันหนึ่ง ไม่หน่อยไม่มีไลน์เนี่ยค่ะ
ฮะ
ไม่มีไอ้เฟซบุ๊กเนี่ย
เอา
เนี่ยโอ้ย
เอาอันนี้เอาอันนี้บ่เอาเนี่ยแม่แม่บ่เอา
อีกแล้วเอาอีกแล้วอ่ะ
อยากถามความรู้สึกของพี่บอยนะครับผม ล่าสุดจะคิดคอนเทนต์ยังไงต่อครับ
หืม คิดบอก
<laughs> พอจะกินนี่เลยนี่จักไม่รู้กัน
ฮอนๆเลยนะ
ตอนห้อยนี่แหละจะเอาแค่ตอนห้อยนี่แหละ
ขายโรตีขายแล้วขายครัวก็ขายแล้ว
ฮะ บอยบอ
ไม่ว่าแม่ไม่อ้าวไม่ได้เสียง
ไฟลายตัวนี้
ไป
ไปแม่ไปซื้อเนี่ย
นี่นี่นี่ไฟลายนี่
เป็นลดราคาเลย
เห็นปะเออ เอามันก็ต้องใส่ว่าแม่นบ่
กลับบ้านบ่คุ้ม
ได้เขาหลายว่าปีนี้
คุ้มนางไปนะคุ้มอยู่ดอก
แล้วผมติดตามอยู่ไปมีธุระอยู่
คือจังเฮาน่ะคุ้มอยู่นะนางไปอย่างเดียวเฮาบ่ได้ขับรถ แต่คนขับรถนี่ติ
ยังยุ่งเหรอ
เขาจะนี่ไปไกลบ่บ่ไกลปานใด
บ่ไกล
แม่สั่งมาคู่นึงอะใส่ที่บ้านแม่ใส่เลย รองเท้าอะ
สองนิดนิด กลับมาถือแล้ว เอาเส้นมีไปให้ป้าดาไว้ อยู่มันสิไปต่อแล้วเสือมาอีกในเด้อ ไม่หน่อย เสือ
โอ้ยอย่าเพิ่งคุยน้ำข่อย มันใจสมาธิอยู่
ล่าสุดวีนแล้วนะครับวีนล่าสุดแม่หน่อยวีนพ่อเอกแล้ว เขาบอกว่าหน้าพ่อเอกเหมือนพ่อบอยมากเลย พี่บอย
ตัดคนน้ำเรา นี่มันลืม
พี่บอยค่ะพี่บอย
มาแล้ว เจ็บหัวเลย
ให้ตี
นับเงินนี่ยังหลงเลยเอามานับใหม่เอาไง คุยคักเลย เอ้า โอ้
อืออืม
ว้าไปเอาผู้ใดของผู้ใด
ของพี่
ออกมาอุบาท
เพิ่นนับแล้วเพิ่นว่าของแม่หน่อยของพี่หมอนของพี่จี้ของพ่อเอกว่าซั่น
ของใครเนี่ย พ่อพ่อ
เออมันพอดีแล้วนะ
มาแม่อ้อนก็ได้
โอ้ยแม่จะให้หนูเหรอ
จะเอาอะไรลูก เดี๋ยวงวดหน้าได้แน่
มาอีกแล้ว
หนูนะบอกเลย มา
มานั่งรอนานตั้งนานก็ลูก
นั่นแหละมันวายอยู่
อย่าซิปไปเต้นที่มือหน้าเวที กอดจังหน่อยลูกสาว ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต หอมลูกหอม
ไหมแม่
ไม่เหม็นไม่เหม็นตั้งไหนก็หอม
เห็นก็หอมหรอก
ตั้งใจ
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวแม่เอากล้องกันเด้อเอาไม่ใช่เอามือถือก่อน ให้ให้พี่หมอนถ่าย เดี๋ยวพี่หมายให้ส่ง หอมจะตายแล้ว
จ้าเดี๋ยวนี้
อายุเท่าไหร่หรอ ไหนก็ฮักเขา
แม่
แปดพันเจ็ดแล้ว
ก็แบงค์ร้อยได้ที่เหลือจะเมื่อกี้เงินเจ็ดใบไง
อ๋อ แต่สิบสาม
สิบสามสิบสามสิบสาม
สิบสามกับหมื่นหนึ่งจะอีกสองพันเดียว
แล้วเราหาเอง
สามพันสาม